ถึงต้องมีองคาพยพของการทำงานหลายเรื่อง ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว มีทั้งเรื่อง e-factoring หรือ factoring เนี่ยนะครับ เข้ามาเสริมอีกด้วย แล้วมันไม่ใช่ทำหน่วยงานเดียวนะครับ สสว ก็ต้องไปทำกับทาง เอ็น ซี บี ธนาคารพาณิชย์ ทั้งพาณิชย์ของรัฐและก็ของ เอกชนนะครับ
ภาคการค้าบริการบริการทั่วไปมีหมดนะครับคงไม่ใช่ซื้อของอย่างเดียวแต่หมายถึงเรื่องของ ให้บริการอย่างเช่นเรื่อง ของรักษาความปลอดภัยนะครับบริการด้านสวนอันนี้ผมเล่าถึงไซส์แบบเล็กๆเลยนะครับอย่างเงี้ยพวกนี้ เอส เอ็ม อี สามารถทำในพื้นที่ได้หมดหรือจัดเลี้ยงจัดประชุมสัมมนาในพื้นที่พวกนี้เป็นย่อยๆ
นี่รวมบริการด้วยใช่ไหม
นะครับ รวมบริการด้วยครับ
เออไม่ใช่แค่สินค้าอย่างเดียวนะ บริการด้วย
ปีนี้เรามีเน้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับท่าน
ไม่มีอ่ะนะเนี่ย
ไม่ได้มีเป็นพิเศษครับมีแต่ว่าวันนี้ที่พยายามยกระดับอยากจะเป็นตัวอย่างก็ที่ออกงานวันนี้ก็จะมีเรื่องของอุตสาหกรรมการบินนะครับแล้วก็มีเครื่องมือแพทย์นะครับแล้วก็มีดิจิทัลนะครับวันนี้อยู่ในงานก็มีตัวอย่างอยู่แต่ว่าทุกทุก
ไม่มีอะครับ ครับ
sector มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำแค่เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะได้รู้ว่าจะไปทางไหนอย่างไรได้เพิ่มเติม